Shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dante Gamer วันนี้เรามาเล่น map การเลือกอาหารนะครับพูดไปหมดเลย งั้นก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ อะไรเนี่ย อันนี้เคยกิน อันนี้เคยกินไส้กรอก <laughs> อร่อยดี จ่ายก็ไม่ได้เพราะตอนนี้ผมป่วยอยู่ มามาดูกัน ตรงนี้อาจจะแป๊บเดียว โอ้โห ผมชอบไส้กรอกกันเนี่ย ไม่ตัวเล็กอะ อือ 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 ไปไหนเว้ย เรียบร้อยแตก เย้ ยุยุ แป๊บนึงนะอืมไอ้ก็ตัดละ แล้วมันลุมอะไรกันผมเนี่ยฮะ แล้วชื่อโดอี้เลยนะ สวิตเกมไม่ใช่สกิเบน ไอ้ปั๊ปปี้เพทาม คุณอยากกิน อะไรมากกว่าชีสกับ อะไรเนี่ย นี่เดี๋ยวนี้ นี่ดีกว่าชีส อันนี้ไม่เคยกินเลย ไม่รู้มันคืออะไร มันคือไก่อะไรสักอย่าง แต่ในชีส มามาดูกันว่าใครจะเลือกชีส โอเค รีเซ็ตตัว อือ เรียบร้อยตาย เย้ ถ้าถ้าเห็นคลิปตัดบ่อยเออผมไอแล้วตามมากันทำไม เอฟ ซี อ่ะ เออถ้าเดินตามกันก็ฝากบอกในคอมเมนต์ด้วยมาเป็น เอฟ ซี นะทุกคน มาไปดูกัน คุณอยากกินอะไรมากกว่ากัน สับปะรด กับส บู ชอบสตรอเบอรี่สุดเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่ ชอบ สับสับปะรดสุดละ ก็ผมอยู่ประจวบอะนะ สับปะรดไง บ้าจังหวัดประจวบ ของอร่อยคือประจวบเอ้ย โอ้โห โอ้โห ของชอบของชอบ เออ เจ็บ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  หนีไปไหน หนีไปไหนนี่อ้าววับ ขอจะชนะขอจะชนะ การพิมพ์อยู่สิ รอตาย คนสุดท้ายเออคนสุดท้าย เดี๋ยวคนสุดท้าย มาจะบอกว่าช่วยด้วยฉันโดนลุมผมบอกไว้แล้วแหละ โอเค ถ้าเต้นดีด้วยนะ โยโย แล้วเพลงมันด้วยนะแต่ ใน หูฟัง ผมใช้หูฟังอยู่อาจจะไม่ได้เสียงเพลงตามกันมาเลยไหม ขวาร้ายซ้ายดี เทมปุระ หอยปุ่น กับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เคยกินแต่ชูชิ <laughs> ของนี่ไม่เคยกินเลยเพิ่งกินมาที่นะไก่ญี่ปุ่น มาดู มันมีเพชรอยู่เก้าสิบ เอ๊ะ สวยได้ไง ฝั่งเราฝั่งเขาเยอะกว่า เฮ้ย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  จะตายจะตายจะตาย จะตายจะตายจะตาย อึอึเคือตาย เออ ชุบชีวิตใหม่กี่ Robux เก้า Robux เออ ซื้อไม่ได้โอ้สองสามร้อยเก้าเก้า อันนี้ หนึ่งร้อย ติดตั้ง คุณอยากกินอะไรวะ กับพิซซ่า <laughs> พิซซ่า พิซซ่าของชอบของชอบ ตอนนี้เกมของชอบแล้วพิซซ่า อันนั้น ไม่เคยกินอยู่นะ พวกเอ่อไอติมอะสเวนเซ่นอะ มันก็กินอยู่ ก็อร่อยดี แต่ไม่ค่อยกินบ่อย ผมกินอันนี้ แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเหมือนกัน คนต้องชอบพิซซ่ามากเลย น่าเห็นไหม <laughs> อ่าเรียบร้อย reset ตัว เออ เยอะเยอะเยอะ ถ้าในคลิปไม่มีเสียงเพลงเดี๋ยวหาเสียงเพลงมาลงมันๆให้ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ รอไป เจ็ดนาที คลิปนี้อาจจะไม่มีตัดด้วยซ้ำ พีช กับบลูเบอร์รี่ พีชเหมือนผมเคยกินอยู่พีชอร่อยดี พวกน้ำอะไรมีพีช เดี๋ยวขอหาอาหารดีกว่า ของไทยไหมของไทยไทย ไทยไทยไทย ไทยไม่มีเหรอ ไม่น่ามี ต้องมีสิไทย โปแลนด์ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยผมชอบเหมือนกันนะเนี่ย เลือกอาหารกัน ฮะทำไมญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ กุ้งเหรอ เฮ้ยผัดไทยผัดไทย ผัดไทย กับ ข้าว กับ ริโซตะริโซโตอะไร ของอิตาลีอ่ะ ข้าว <laughs> ไม่เคยกินเคยกินแต่พืชพวกมักกะโรนีสปาเกตตี้เออ เคยกินแค่นั้นแหละ นี่เสียงใครมัน reset ตัว โอ้ เยสด้วยสิ ไงโดอีอ่ะ <laughs> ออกเกมนี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเรียบร้อยตาย ได้ชิบิน โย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  ข้าวใช่นะ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะ เล่นอีกสองครั้ง นะ ห้าสิบผู้เล่นหมดเกม แต่แต่ คุณอยากกินอะไรมากกว่า ฝั่งนี้เหมือนเคยกิน ฝั่งนี้ไม่เคยกินโอเคไปฝั่งนี้ เหมือนเคยกินอยู่อะ แบบนี้เหมือนกันเคยกินเออใช่เคยกินเคยกิน ด้านในจะมีผักแล้วก็พวก ไส้กรอกอะไรแบบนี้อันนี้เป็นของไทยทำ มันต้องมีคนกินบ้างฝั่งเนี้ยนั่นไงเห็นไหม แต่ฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าคน อุ้ย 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 เออ ชนะ มี quest เออไม่ต้องทำ quest แล้วมั้งเพราะว่าผมก็ ก็เล่นแค่ อี พี เดียว รั่วหมดแล้วโอ้ แล้วก็รออยู่ตั้งนาน อุ้ย เรียบร้อยตาย ถ้าเต้นนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเล่นอีกหนึ่งครั้งก็จะพอละ ตามกำหนดเลย เจอโดอี้กับอีกคนหนึ่ง เอฟ ซี แล้วมั้ง คุณอยากกินอะไรมากกว่า ปีกปีกไก่บาร์บีคิว ของ <laughs> อเมริกาเอ้เฮ้ เคยกินอยู่มั้งเนี่ยเหมือนเคยกินแหละอร่อยดี มั้งนะ อันนั้นเหมือนจะเป็นวุ้น พุดดิ้งเหรอ แจ้งพุดดิ้ง นั่นไงเห็นไหมคือคนชอบของอเมริกาเยอะ แต่เรียบร้อย reset ตัวด้านหน้าคนเดิม เรียบร้อยตาย มา ขอแถมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนปิดคลิป งั้นขอเปิดขอ งั้น คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อก็อย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะครับ งั้นผมจะไปแล้วงั้นไปดู อันนี้กันดีกว่า ว่าสุดท้ายคืออะไร ตามเหมือนกันไม่อยู่เลยสองคนนี้ อะไรเนี่ย สลัดมังมันฝรั่ง มันเคยกินอยู่นะนี่ หรือเปล่า เปโรกิอะไรเหรอเปโรกิ หรือเปโรโอกิ ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลย เออ เออโอเคปิดคลิปได้ไปสวยแค่ไหน เพราะเขาอยากตีผมกันนะ เฮ้ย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  คือ โอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า